ห้าใบครับ
สี่ใบ โอเคครับเอาเลย
เอ หนึ่งด้งครับ อ๋อเป็นเซนโงคุครับอันนี้กองอันนี้มือนะครับอันนี้กองครับ
อืม
อ๋อได้เป็น มีฮอกกา2,000ครับจบ turn
เป็นจั่วครับสองดงผ่านเลย
ก็ turn จั่วครับ อ๋อ5,000ตี leader ครับ
รับครับเป็นมือ
อีกทีหนึ่งครับ5,000ครับ
2,000
ผ่านครับการ์ดในมือมีหกใบ
โอเคครับเทิร์นจั่ว เก้าหลีดครับ
รับครับแอบดูครับขึ้นมือครับ
ผ่านเลย
จั่วเทพ 5,000ตีรอครับ
ห้าด้งฮะ
ครับ การ์ดในมือมีกี่ใบขู่ก่อน
มือแปดครับ
หนึ่งลงครับ อันนี้มือครับอันนี้กองครับ
อืม
อืม ได้เป็นน้องบัวใหญ่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ได้สี่ครับ ลงจินเบครับ
อืม
จินเบขอแถมครับ แถมเป็นมิฮอก กา2,000ครับจบเทิร์ดการในมือมีหกใบครับ
เทิร์นจั่วครับ เทิร์น อืม อืม อะไรได้ คิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
8,000 leader ครับ
รับครับแอบดู ขึ้นมือครับ
ลงรอครับผ่านเลย
การในมือมีกี่ใบครับ
มือมี8ครับ
มือมีแปด ก็เทิร์นจั่วครับ รอตัวนี้เป็น blocker ไหมครับ
ไม่เป็นครับ
มันทำอะไรได้ครับ
เทคบอกว่าตอนตีครับถ้าด้งผมน้อยกว่าฝั่งนั้นเปิดห้าหยิบ กลุ่มล้อขึ้นมือ
โอเคงั้นก็พุดดิ้งนมสดครับ
โอเคครับ ตัดไหมครับ
เป็นกลางซ้ายขวาตัด7ใบครับ
โอเค ได้ครับซ้ายขวา เจ็ดใบ
ครับ
ขอจั่วห้านะครับ โอเค
ผมสมหนึ่งต้องให้มีฮอกครับ6,000ตีครับเทคของมีฮอกคือจั่วสองทิ้งสองครับผมขอทำเทคก่อน
อืมครับผมเอาเลย
แล้วก็ทิ้งสองใบ อ่าทิ้งเป็นไคโดไล่10ครับทิ้งเป็นไคโดไล่10ครับ
โอเค
หนามาก ครับ 6,000ครับ
ต่อ
โอเค6,000ครับขอตีอีกทีหนึ่งครับ
รับ ขึ้นมือ
ขออีก6,000ครับ
หก 2,000
ผ่านครับการในมือผมมีทั้งหมด7ใบครับ
ด้งเจ็ดใช่ไหมครับตอนนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเค จ่ายห้าครับลงคิด มี เอกลีครับลงเลจูเก็บเซนโงคุ ตัวสอง เมื่อกี่ใบครับตอนนี้เจ็ด
7ครับ
5,000ตีมีฮอกครับเทครอครับ
5,000
เปิดห้า คิดสักครู่นะครับหยิบใครดี เมื่อกี้เทคคิดตั้งหนึ่งก็ที
ครับครับ
มือเจ็ดใบ เอาเป็นรอครับ
ครับ ตี5,000ตีตัวนี้เนาะถูกไหม
อืมใช่ครับ
ครับเคาน์เตอร์ได้1,000ครับโมเลียครับ
อืม โอเค6,000ตีตัวเดิม
6,000ตี มีฮอกเนาะ
อืมใช่ครับ
เหลือกี่ด้งครับสาม
เหลือสี่
ได้กดเทคของรอแล้วใช่ไหมครับ
กดแล้วครับ
โอเค งั้นก็เป็น2,000เป็น7ครับ
ลงรออีกตัวผ่านเลย
รอตัวนี้ไม่ใช่ blocker เนาะ
อืมครับผม
การในมือมีกี่ใบครับ
สี่ใบ
การในมือมี4ใบเข้า turn จั่วครับมี9ด้งครับ ไล่6ครับ red lock ครับขอเป็นคิโตะครับ
ครับผม
การในมือมี5ได้จั่ว จั่ว1ใบจากเทคของน้องบัวครับ
ครับผม
แล้วก็6,000ครับโจมตีใส่ รอ leader ครับใช้เทคของมีฮอกครับจั่ว2ทิ้ง2ครับ
อืม
จั่ว จั่วแล้วก็ทิ้ง2ใบ ทิ้งเป็นไคโดครับทิ้งเป็น น้องบัวครับ6,000ครับ
2,000
2,000นี้จ่ายไปกี่ใบครับจ่ายไปใบเดียวเนาะ
เดี๋ยว
เหลือ3ใบ อ่ะ 5,000ตีเข้ารออีกทีครับ leader ครับ
พันเลยครับ
อีก5,000ครับ
รับครับ
การมือเหลือกี่ใบครับ
สามใบครับ
6,000ครับ
2,000
ผ่านครับ เหลือ
มือเหลือกี่ใบครับ
6ครับ
อืม5,000ตีมีหกเปิดห้า เอาเป็นเพนกวิน
ให้เป็น1,000เป็น โดฟามิโกโอเย่ครับ
โอเค5,000ตีมีหก
รอตัวนี้มีเคาน์เตอร์ไหมครับ
ไม่มีครับ
งั้นเป็น2,000ครับเป็น7ครับเหลือ4ใบครับ
คิดแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ห้าลงผิด จั่วสอง ทิ้งหนึ่ง ทิ้งมันรอ
ครับ
มือเหลืออยู่สี่ใบ 6,000ตีมีฮอก
ให้เป็นสองเป็นเจ็ดครับ
7,000ตีมีฮอก
ปุ๋ยครับ
เทคลีด ลงรอบล็อกเกอร์ผ่านเลย
เก็บไหม
เอาเก็บเป็นเก็บได้เนาะเก็บใส่หัวคู่ผ่านเลย
การ์ดในมือมีกี่ใบครับ
มือสี่ใบครับ
สี่ใบ ก็เทิร์นจั่ว เป็นเลดล็อกอีกทีครับขอเป็นควีนครับ
ปีนใต้กองครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
มีการ์ดในมือแค่สามจั่วใบหนึ่งครับ
ต้องมือเหลือสี่
แล้วก็7,000ครับ ตีเข้าลีดครับ
บล็อกครับ
7,000ครับ
มือเหลือกี่ใบนะ
เหลือสี่ครับ
อืม3,000
ครับผ่านครับ
เป็นจั่ว สี่ ห้าหลีดครับ
2,000ครับ
2,000 มือเหลือกี่ใบนะครับตอนนี้ ใบ โอเค ปิดเลย คิดสักครู่นะ
ครับ
มือสามใบ โดดเด่น 5,000ตีจินเบย์ เปิดห้า ล็อกเกอร์
ตายครับ
5,000ตีลีดเดอร์
รับครับแอบดูขึ้นมือครับ
จ่ายห้าปี ทิ้งมือหนึ่ง อืม ทิ้งรอ
ครับ
กอดอน-3,000พุดดิ้ง
ครับ
พุดดิ้งใต้กอง แล้วลงรอห้าหลี
รับครับ ขึ้นมือครับ
ผ่านเลยครับ
การในมือมีกี่ใบครับ
มือสามใบครับ
อืม เดดล็อก ควีนครับ
วีนใต้กอง
ได้จวน ได้จวนหนึ่งใบนะครับ
โอเคครับ มือตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะตัวที
หกหกหกเหลือดงสี่
ครับผม
8ตี lead เลยครับ
แปดตีลีดด้งเหลือหนึ่ง4,000
ครับ ได้เป็นคอโคไดครับผ่านครับ
เช่นจั่วเอารอคนนี้เตี้ยห้าดีเปิดห้าลองขึ้นมือ
5,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้1,000ครับ
มือจะเหลือห้า
5ใบ
5,000เปิดห้าเราเลือก
ให้เป็น2,000ครับ
5,000
2,000ครับ
มือจะเหลือเท่าไหร่ครับ
3ครับ
7,000
เหลือกี่ดงครับ
สองด้ง
รับครับขึ้นมือครับ
7,000
0ทิ้งครับเป็น8ครับ
มือเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ2ใบครับ
7,000
ให้เป็น2,000เป็น7ครับไม่พอครับกาดไม่พอแล้วครับ
ดีครับ
จีจีครับ
จีจีครับ